โจรตระกูลผมแต่บางบันหลังย่ำสายันดวงตะวันเลียงหลบ จะเดินทางตกปลาไม้ไหนจำเป็นต้องใช้กบเป็นเขียดสด ปัจจุบันเห็นจะไม่ดีขืนใช้เขียดสดสีถ้ามีใครพบ อาจจะอายขายหน้าอาโกเขาต้องหาต้องโหว่าผมโง่บัดซบ ยุคทุกวันต้องทันสมัยเพื่อนผมทั่วไปใช้กบยางขุนศึก ทั้งไม้รบไม้จอกไม้แน่คุณต้องแห้วแน่ๆถ้าไม่มีกบขุนศึก เหยื่อเขามีหลายอย่างวางกองเขากลับรับรองว่าต้องแพ้กบขุนศึก เหตุและผลเขาน่าฟังครับขอให้ลองสดับหน้าตันที่เคารพ คือเขาบอกว่ากบขุนศึกไม่ใช่ของนอกส่งมาขยอกเงินไทยและไม่ใช่ของที่ทำภายในเพื่อโกยกำไรส่งออกนอกกบขุนศึกเป็นของคนไทยทำโดยฝีมือคนไทยให้เงินกำไรหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทย และช่วยให้ดุลการค้าของไทยดีขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นนอกจากผมจะชอบกินกบชอบตีกบชอบเล่นไพ่กบชอบฟังเพลงพม่าแทงกบเดี๋ยวนี้ผมยังชอบตกปลาด้วยกบขุนศึกอีกด้วยอบอบ